หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับถึงเวลาทดสอบเจ้าตัวนี้กันแล้วนะครับ นี่Glock 34 TTI Combat Master จำลองมาจาก John Wick 2 นั่นเองนะครับ ผลิตโดย GHK นี่ตัวนี้นะ ผมก็ลองเบื้องต้นไป หลายอย่างแล้วครับ ก็มีปัญหาที่เจอก็คือท่อสีท่อไม่ค่อยดีนะครับ เห็นไหมนี่ ลอกถลอกหมดแล้วครับนี่เห็นไหม แต่ก็เป็นอย่างนี้ครับใช้งานนะก็อย่าไปซีเรียสมันอาจจะทำสีใหม่อะไรก็ว่าไปตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะและอีกจุดหนึ่งก็คือ guide rod นะครับมันคลายนะครับก็คือจะเป็นทุกตัวแหละที่เป็นแบบเกลียวนะครับ ผมก็คลายนะเพราะเห็นมันโผล่มาก็เลยดี เห็นก่อนก็เลยเอาน้ำยากันคลายแต้มแล้วก็ ขันให้แน่นนะครับการมันคลายถ้าเกิดคลายมันจะติดเหมือนในตัว M18 ผมนะครับก็เรียบร้อยละอันนี้ก็ลองเบื้องต้นประมาณ 3 ระยะนะครับก็ 5 เมตรก็ปกติครับเพราะมันใกล้เนาะ10 เมตร 15 เมตรผมลองถึง 15 เมตรนะ15 เมตรเนี่ยดูเด็กผมลอง พุนเลยแต่ใช้เป้าเดียวนะครับแล้วก็ติดไอ้แผ่นนี้เอาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมลูก hop อะค่อนข้างดีนะปรับสุดก็เหินคลายก็ลงเห็นไหม <laughs> คลายก็ลงปรับขึ้นก็เหินแต่ต้องปรับให้พอดีพอดีพอดีอันล่าสุดก็คือเนี่ย4เนี่ยเครื่องหมาย4อ่ะผมปรับจนคิดว่าพอจะได้แล้วล่ะก็คือประมาณระยะเนี้ย10 เมตรแต่15 เมตรอ่ะคุมลูกไม่ค่อยได้กระจายนะครับ ยิงดีที่ประมาณ10 เมตรนะครับ10 เมตรแล้วก็เถิบเข้าไป5 เมตรแต่ก็ยิงดีแต่ถ้าเกิด10 เมตรขึ้นไปไม่ค่อยโอเคนะครับของ GHK นะแต่ก็น่าจะเป็นไปตามนั้นแหละก็ ถ้าเกิดใครจะมาแต่ง เพื่อจะยิงแข่งยิงแม่นๆก็ต้องแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่สำหรับผมยิงเล่นอยู่บ้านระยะประมาณนี้แล้วเก็บสะสมก็พอใจแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองยิง ทดสอบ 10 เมตรให้เพื่อนๆดูกันอีกสักรอบนะครับแล้วจะได้ดูว่ามันลงตรงไหนนะครับอันนี้ผมลองเซตยางฮอป น่าจะได้ประมาณนี้แล้วแหละครับอันนี้เล็งจะเป็นการเล็งนั่งแท่นนะครับแล้วก็ใช้แก๊ส 14 kg Puffdino ลูก 0.2 นะครับถ้าเกิดเพื่อนจะให้มันขึ้นอะไรก็หรือลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนไอ้ตรงนี้เอาได้นะครับลูกน้ำหนักลูกอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคถ้างั้นเรามาลองกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ก่อนที่เราจะทดสอบกลุ่มกระสุนแล้วก็ยิงเป้าเพจเดี๋ยวลอง feeling ให้ดูก่อนนะครับ ว่า feeling จะ เป็นอย่างไรนะครับตัวนี้สไลด์เหล็กนะครับอย่างที่รีวิวไปเนาะแล้วก็สปริง guide rod ก็ค่อนข้างแข็งนะครับใช้แก๊สแรงด้วย อ่ะมาดู feeling กันนะผมบรรจุลูกประมาณ20 นัดนะเพราะว่ามันไม่มองไม่เห็นตรงนี้นะครับต้องกะเอานะครับกะจาก speed load นะครับต้องเติมด้วยกับ speed load นะครับ เดี๋ยวลอง feeling นะครับ <laughs> เป็นไงครับ ประทับใจเลยผมแบบ feeling ดีมากเลย recoil ดีมาก นี่ recoil รุนแรงมากนะครับ เพราะมันเป็นสไลด์เหล็กเนาะแล้วก็ประกอบกับสปริงที่มันแข็งนะครับ แต่เบื้องต้นยิงสนุกชอบนะครับ แล้วก็ safe ไกใช้ได้จริงนะครับ นี่เห็นไหมใช้ได้จริงนะครับ ไม่มี safe ตรงนี้นะ ก็มีตรงนี้ก็ใช้ได้จริงนะครับ ลองดู double tap ฮะต่อเนื่อง ว่ากรอบสนองเป็นไงนะครับ <laughs> ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ยิงสนุกยิงมันนะครับ หนักหน่วงสายรุนแรงน่าจะชอบนะครับ แต่ก็ต้องแลกมานะ ค่าตัวมันรุนแรงเหลือเกินนะครับ แต่ผม ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ ประทับใจนะครับ โอเค หลังจากลอง feeling แล้วนะครับ ไปลองกลุ่มกระสุนกันดีกว่านะครับ มาลองกลุ่มกระสุนกันเลยนะครับ ก็ผมใช้เป้าเดิมนะ แต่ รูที่เคยลองก็แปะๆไว้นะครับ อันนี้เป็นเป้าใหม่แผ่นนะครับ ก็ใส่ลูกไว้ประมาณ 10 นัดนะครับ กด speed load 3 ครั้ง แล้วก็อีกครั้งนึงจิ๊ดนึงเพราะว่ามันมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ผมมี magazine เดียวนะครับ มันไม่มีสำรองขายเลยนะครับในไทยนะครับ ต้องสั่งครับ ผมก็เลยยังไม่อยากสั่งนะ ต้อง pre เข้ามา เดี๋ยวรอเขาเข้ามาดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิด pre มันจะแพงนะครับ โอเค อ่ะ ลองกันกลุ่มนะครับ 10 เมตรนะครับ ไม่น่าถึง 10 นัดแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูกลุ่มก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมกด speed load มาแล้วมันไม่เห็นนะ ไม่แน่นอนนะครับอ่ะไปดูกลุ่มกันก่อนนะครับ กลุ่มก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้นับแล้ว retest มันนับดู 8 นัดนะครับ <laughs> อัดไม่ถึง 10 เนาะมองไม่เห็นนะครับ ก็ลูกแบบเหมือนผมเล็ง นั่งแท่นอะนะ มันดูเหมือนจะเข้าอยู่ตรงที่นิดหน่อยแล้วก็มีขึ้น หน่อยนะแล้วก็มีหายไป 1 2 3 4 5 6 7 หายไปนัดหนึ่ง1 2 3 4 5 6 หายไปนัดหนึ่งนะครับ ก็พอได้อยู่นะ มันก็ยังอยู่ในวงนี้นะครับ กระดาษ A4 10 เมตรนะครับ ก็ <laughs> สนุกสนุกนะครับ อาจจะต้องทำอะไรสักหน่อยมั้ง <laughs> เปลี่ยนยางฮอปทงท่อเดี๋ยวก็คิดต่อไปในอนาคตนะครับ แต่ก็ยิงสนุกอยู่นะ เก็บสะสมดีนะครับ เดี๋ยวลองยิงเพจเหล็กดูดีกว่าว่ามันจะโดนไหมนะครับ ไปเลย มาลองยิงเพจดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ลองไปบ้างแล้วครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ <laughs> ฝีมือไม่ดีเลยแล้ว เป้าสุดท้ายโดนนะครับแต่มันไม่ล้มเนาะ แล้วก็มีไม่โดนนะครับ ฝีมือไม่ดีเลยเรา ก็อย่างที่เห็นในกลุ่มครับมันก็กลุ่มไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใกล้ๆจะได้อยู่นะเดี๋ยวไปลอง5 เมตรดูสักทีนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับมันโดนแล้วมันไม่ล้มนะครับแต่มันจะหนักนะขนาดนี้เป็นแก๊สแรงนะครับผมต้องปรับปรุงเป้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการทดสอบเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ TTI Glock 34 John Wick ภาค 2 นั่นเองนะครับยิงสนุกนะครับแล้วก็น่าสะสมนะครับเพราะมันเป็น steel ด้วยนะครับแล้วก็ จะทำอะไรให้มันดีขึ้นก็ปรับแต่งกันได้นะครับตามปกติทั่วไปของ BB กันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังแนะนำให้เพื่อนๆเป็นข้อมูลไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังว่าอยู่กับเพื่อนบ้านนะครับผิดพลาดในต้องภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ